สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในคลิปนี้คุณครูนำเสนอหัวข้อ สิบสามจุดหก การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย พบกับโจทย์ปัญหาโจทย์แรกกันนะคะนักเรียนมีดินสอ ยี่สิบสี่ กล่องจัดวางบนชั้นวางของ แปด กล่องมีดินสอที่ยังไม่ได้จัดวางกี่กล่อง จากโจทย์ปัญหาการลบแนวคิดก็คือมี ยี่สิบสี่ จัดวางไป แปด เหลือเท่าไหร่ เริ่มจากการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนได้ดังนี้ ยี่สิบสี่ ลบ แปด เท่ากับช่องว่างนะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งลบกันเลยนะคะนักเรียน ตั้งลบโดยการแยกหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ยี่สิบสี่ เลขสอง อยู่หลักสิบ เลขสี่อยู่หลักหน่วยนะคะ เป็นตัวตั้ง ตัวลบก็คือ แปด นะคะ ในหลักหน่วยตัวตั้ง สี่ น้อยกว่าตัวลบ แปด ลบกันไม่ได้นะคะนักเรียน จึงกระจายตัวตั้งในหลักสิบมาหนึ่งสิบ จากสองสิบกระจายไปหนึ่งสิบเหลือหนึ่งสิบนะคะ หรือ สิบ รวมกับ สี่ ในหลักหน่วยเป็น สิบสี่ นะคะ จากนั้นเราก็สามารถลบในหลักหน่วยได้แล้วนะคะ สิบสี่ ลบ แปด เหลือ หก นะคะ จากนั้นเรามาลบในหลักสิบนะคะ ในหลักสิบตัวตั้ง สองสิบ กระจายไปแล้ว หนึ่งสิบ เหลือ หนึ่งสิบ หนึ่งสิบ ลบกับ ศูนย์สิบ ได้ หนึ่งสิบ นะคะ คำตอบก็คือ สิบหก นะคะ ดังนั้น ยี่สิบสี่ ลบ แปด เท่ากับ สิบหก เขียนเป็นคำตอบคือ มีดินสอที่ยังไม่ได้จัดวาง สิบหก กล่อง มาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ สามสิบหก ลบ สิบเก้า เท่ากับช่องว่าง เรามาตั้งลบกันนะคะนักเรียน แยกหลักสิบหลักหน่วยได้ดังนี้ สามสิบหก เลขสามอยู่หลักสิบ เลขหกอยู่หลักหน่วยนะคะ เป็นตัวตั้ง ส่วนตัวลบคือ สิบเก้า นะคะ คำตอบอยู่ข้างล่างนะคะ ในหลักหน่วยตัวตั้งน้อยกว่า ตัวลบนะคะ ก็คือ หก น้อยกว่า เก้า ลบกันไม่ได้นะคะนักเรียน เราต้องกระจายตัวตั้งจากหลักสิบ มาหนึ่งสิบนะคะ จาก สามสิบ กระจายไปหนึ่งสิบ เหลือ สองสิบ เพราะฉะนั้นหลักหน่วย ก็จะเป็น สิบหก นะคะ หรือ สิบ รวมกับ หก เป็น สิบหก นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ลบที่หลักหน่วยได้เลยค่ะ สิบหก ลบ เก้า ได้ เจ็ด นะคะ ต่อไปลบที่หลักสิบ ในหลักสิบตัวตั้ง สามสิบ กระจายไป หนึ่งสิบ เหลือ สองสิบ สองสิบ ลบด้วย หนึ่งสิบ เหลือ หนึ่งสิบ นะคะ คำตอบก็เป็น สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น สามสิบหก ลบ สิบเก้า เท่ากับ สิบเจ็ด เรามาตรวจสอบความเข้าใจนะคะนักเรียน แสดงวิธีหาผลลบนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่ง เจ็ดสิบสี่ ลบ แปด เท่ากับช่องว่าง วิธีทำ ทำอย่างไรคะนักเรียน เรามาตั้งลบใช่ไหมคะ เขียนเลขโดดให้ตรงกัน เลข เจ็ดสิบสี่ คือตัวตั้ง ตัวลบล่ะคะ ตัวลบก็คือจำนวน แปด นะคะ จะเห็นได้ว่าที่หลักหน่วยจำนวน สี่ น้อยกว่าตัวลบ แปด นะคะ เราจึงกระจายจากหลักสิบ จาก เจ็ดสิบ กระจายไป หนึ่งสิบ เหลือ หกสิบ นะคะ นำมารวมกับ สี่ หนึ่งสิบ รวม สี่ เป็น สิบสี่ นะคะ เราก็สามารถลบที่หลักหน่วยได้แล้วนะคะ สิบสี่ ลบ แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ หก นั่นเองค่ะ ต่อไปลบที่หลักสิบ จาก เจ็ดสิบ กระจายไปแล้ว หนึ่งสิบ เหลือ หกสิบ หกสิบ ลบด้วย ศูนย์ สิบ ก็จะได้เป็น หกสิบ นะคะ คำตอบก็คือ หกสิบหก นั่นเองค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่สอง หกสิบห้า ลบ สามสิบหก เท่ากับช่องว่างนะคะ วิธีทำ เริ่มจากเขียนตัวตั้งก่อน ตัวตั้งคือ หกสิบห้า ลบด้วย ตัวลบ สามสิบหก นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนเลขโดดให้ตรงกันนะคะ เริ่มจากหลักหน่วย จำนวนตัวตั้ง ห้า น้อยกว่าตัวลบ หก นะคะ ลบกันไม่ได้นะคะนักเรียน เราต้องกระจายจากหลักสิบ จาก หกสิบ กระจายเป็น หนึ่งสิบ เหลือ ห้าสิบ นะคะ นำมารวมกับหลักหน่วย หนึ่งสิบ รวมกับ ห้า ได้ สิบห้า นะคะ จากนั้นเราก็นำ สิบห้า ลบกับ หก นะคะ ที่หลักหน่วยลบกันได้เลยนะคะ สิบห้า ลบ หก เหลือ เก้า นะคะ ต่อไปลบที่หลักสิบ จำนวน ห้าสิบ ลบ สามสิบ เหลือ สองสิบ คำตอบคือ ยี่สิบเก้า นะคะ เขียนคำตอบด้วยเลขไทย ยี่สิบเก้า นะคะ นักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้การหาผลลบโดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน ถ้าในหลักหน่วยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักสิบไปหลักหน่วย เด็กๆเรียนรู้จบแล้วทำการบ้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หาผลลบ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ